มีประตูมิติเปิดออกอยู่ทั่วทุกมุมโลก เราเรียกประตูมิตินี้ว่า gate นะครับ ในทางแต่ละอาณาจักรเนี่ยได้มีวิธีการรับมือกับเหตุการณ์เหล่านี้อยู่ ถึงขั้นมีการร่วมมือกันก่อตั้งกองกำลังขึ้นมา เราเรียกกองกำลังนี้ว่า EdenGuide แต่มันก็ไม่เพียงพอที่จะกำจัดปัญหานี้ได้นะครับ ทำได้เพียงแค่ยื้อเวลาไว้เท่านั้น ยูเลียจึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่า จะต้องขอความช่วยเหลือจากใครสักคนหนึ่งที่มีความสามารถและมีสติปัญญาที่จะมาช่วยโลกใบนี้ให้อยู่รอดต่อไปได้ และสิ่งที่ยูเลียกำลังจะทำนั่นก็คือ โอเคครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง EdenGuide อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งในคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการเล่าเรื่องเกี่ยวกับ Main Story ของเกม Eversoul ต่อนะครับ จากตอนที่แล้วเนาะ ซึ่งเนื้อเรื่องในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเนื้อเรื่อง Main Story ตอน Prelude เอาจริงมันก็คือปฐมบทเหมือนกับตอนที่แล้วแหละ แต่ว่ามันคือเรื่องราวในปัจจุบัน ครั้งที่แล้วมันเป็นเรื่องราวในอดีตก่อนที่จะเกิดเอเดนเนาะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวในปัจจุบันที่เราน่ะได้มาอยู่บนโลกใบนี้เนาะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นก็มาลองชมกันเลยครับ
이것이 바로 우리의 마지막 희망. 오래전부터 예비된 끝나가는 이 세계를 구할 최후의 수단. 방주의 정령, 메피스토펠레스. 당신에게 제 모든 힘을 바치겠어요. 그러니 부디, 부디 데려와 주시길. 아득한 시공을 넘어 머나먼 세계에 있는 우리들을 구원할 존재. 구원자님을 부디 저희와 이어주세요.
네, 유리아님. 반드시. 차원 개방술식 전개. 초시공 운명 결속자 탐색 프로토콜을 시행합니다.
เริ่มเรื่องมาครับ เราก็จะมาอยู่กับที่ยูเลียเนาะ ยูเลียกำลังเดินเข้ามาในอาร์คเมตาตอนนะครับ เพื่อมาหาความหวังสุดท้ายของโลกใบนี้เนาะ นั่นก็คือเมฟิสโตฟิเลสนั่นเอง ซึ่งเมฟิสโตฟิเลสเนี่ยอย่างที่บอกว่านางคือ soul ที่ถูกสร้างเป็นระบบ AI ของมนุษย์นะครับ ยูเลียก็คิดว่า เมฟิสเนี่ยน่าจะสามารถช่วยอะไรโลกใบนี้ได้โดยใช้ความรู้ของโอเปอเรเตอร์นะครับ โดยยูเลียเนี่ยก็ได้ปลุกเมฟิสโตฟิลิสออกจากโหมด sleep นะครับ ก็ตอนนั้นเมฟิสยังเป็น AI อยู่เนาะก็เลยอยู่ในโหมด sleep นอกจากนั้นเนี่ยยูเลียก็ยังขอร้องให้เมฟิสนะครับทำยังไงก็ได้เนาะ ให้สามารถอัญเชิญใครสักคนหนึ่งที่มีความสามารถนะครับ ที่จะมาช่วยโลกเอเดนให้หลุดพ้นจากความล่มสลายได้นะครับ นอกจากนั้น ยูเลียก็ยังให้พลังเกือบทั้งหมดของเธอเลย เอาจริงถ้าสกิล1-10เนี่ย พลังที่ยูเลียให้เมฟิไปเนี่ยก็ประมาณ 7 เลยนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียว ซึ่งพลังเนี่ยเอาไปทำอะไรเนาะ อย่างแรกเลยคือ ตอนนี้เนี่ยเมฟินะครับมีอนิมามากพอแล้วจากพลังของยูเลียเนาะ ซึ่งก็จะไปรวมกับภารกิจใหม่ที่เมฟิได้รับมาเนาะ นั่นก็คือการอัญเชิญผู้กล้าออกมานะครับ แล้วก็ตอนนี้เมฟิก็มียานอาร์คเมตาตอนอยู่กับตัวเองอยู่แล้วเนาะสามอย่างก็สามารถรวมเข้ากันกลายเป็น soul ได้ ก็จะทำให้ณตอนนี้นะครับเมฟิก็จะสามารถมีกายหยาบเป็นของตัวเองนะครับ ก็คือน้องก็จะเปลี่ยนเป็น soul เนาะ ต่อมานะครับ พลังของยูเลียที่ให้มารวมกับ ข้อมูลของเมฟิในระบบนะครับ ส่วนหนึ่งเนาะก็จะใช้เป็นข้อแลกเปลี่ยนในการอัญเชิญผู้กล้าออกมานะครับ โดยวิธีการที่จะอัญเชิญผู้กล้าออกมาได้นั้นเนี่ยเมฟิก็จะต้องสร้างปาฏิหาริย์โดยการ sync ข้อมูลของตัวเองในระบบโอเปอเรเตอร์นะครับ ซึ่งไอ้ปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมันสามารถ sync ข้อมูลตัวเองในไทม์ไลน์อื่นได้นะครับ
대상자 발견. 인과일 조회 결과 일치. 대상을 구원자로 특정합니다. 구원자와의 접촉을 시작합니다. 마나 엔진 점화. 시동.
จากฉาก cutscene ที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ อย่างที่บอกว่าเมฟิสามารถ sync ตัวเองกับตัวเองในไทม์ไลน์อื่นนะครับได้นะครับ ซึ่งไทม์ไลน์ที่เมฟิได้ sync ไปเนี่ย นั่นก็คือช่วงเวลาของตอนที่อาร์คเมตาตอนนะครับกำลังลอยอยู่บนอวกาศเนาะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่อาร์คเมตาตอนจะได้ไปเข้าไปใน สนามแม่เหล็กอย่างที่คลิปที่แล้วบอกนะครับ ซึ่งในนั้นก็จะมีมนุษย์ที่อยู่ในแคปซูลเนาะ ซึ่งเมฟิก็ได้เลือกมนุษย์มา1คนนะครับ ที่มีคุณสมบัติเหมาะสม ดูจะมีความสามารถและศักยภาพที่เพียงพอ นั่นก็คือเรานั่นเอง เราก็จะรู้ได้ว่าเราเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่บนยานอาร์คเมทาตอนเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราก็ยอมรับข้อตกลงในการช่วยเหลือโลกเอเดนเนาะ ก่อนที่เราจะถูกส่งตัวข้ามมิติไปเพื่อช่วยเอเดนนะครับ เมฟิก็ได้ทำการสอนวิธีการต่อสู้ แล้วก็วิธีการทำความคุ้นเคยกับ Soul ผ่านระบบ Simulation นะครับ หรือว่าการฝึกซ้อมฝึกจำลองสถานการณ์จริงนั่นเอง โดยใน Simulation เนี่ยก็จะมีตัวละครเกรด common นะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย Casper Kenny Pixie และไอรินครับ มันก็คือการสอนเล่นตอนที่เราเริ่มเล่นใหม่นั่นเอง เมฟิก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับความหมายและก็เป้าหมายของผู้กล้าเมื่อถูกอัญเชิญไปยังโลกเอเดนนะครับ แล้วก็ความสามารถที่เรามีอยู่นะครับ ซึ่งผมก็จะเจาะไปที่ผู้กล้าเนาะ ผู้กล้าหรือว่า Savior ครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยคำว่า Savior ในภาษาอังกฤษเนาะมันแปลว่าผู้กอบกู้นะครับ ซึ่งผู้กอบกู้ในที่นี้ก็คือผู้กอบกู้โลกของเอเดนเนาะ แต่ว่าเพื่อความเข้าใจง่ายแล้วก็มันติดปากด้วยครับ ก็เลยขอเรียกว่าผู้กล้านะ ซึ่งเราสามารถเรียกตัวเองได้อีกอย่างหนึ่งว่า Soul Master นะครับ ซึ่งเราก็จะมีความสามารถหรือว่า Soul Majesty นั่นเอง โดย Soul Majesty เนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น 3 อย่างหลักๆนะครับ อย่างแรกก็คือการขยาย skill ความสามารถของตัวละคร หรือว่า Soul Assistance นั่นเองครับ มันก็จะเป็นการ buff ให้ตัวละครนั้นมีความสามารถที่เสถียรมากขึ้น แล้วก็เก่งมากขึ้นในช่วงเวลาอันสั้น โดยเราจำเป็นต้องถ่ายโอนพลังของ Soul Master นะครับ ไปให้ตัวละครตัวที่เราจะ buff เนาะ อย่างที่2นะครับ นั่นก็คือการทำพันธสัญญาหรือว่า Soul Contract นั่นเอง Soul Contract เนี่ยก็จะเป็นการทำสัญญากับตัวละครตัวหนึ่งที่เราผูกพันกันมากนะครับ หรือว่าเป็นตัวละครที่เขาต้องการพลังเพื่อที่จะใช้ skill นะครับ ซึ่งการทำ Soul Contract เนี่ยเราจะส่งพลังของ Soul Master เข้าไปในตัวละครตัวนั้นโดยตรง โดยที่เราไม่ต้องแบบ buff อีกเลยเนาะ คือถ้าตัวละครตัวนั้นจะใช้พลังก็สามารถใช้ได้เลยผ่านพลังของเราเนาะ ความสามารถพิเศษของตัวละครตัวที่ได้รับการทำพันธสัญญาเนี่ยก็จะเป็นการปลดล็อกความสามารถพิเศษหรือว่า ulti นั่นเอง การที่ Soul เนี่ยจะสามารถใช้ skill ulti ของตัวเองได้เนาะ ก็จะต้องทำ contract กับเราก่อน ซึ่งการทำ contract เนี่ยมันก็จะทำให้เราสามารถเข้าใกล้จุด origin ของ Soul ตัวนั้นๆมากขึ้นนะครับ และอย่างสุดท้ายนั่นก็คือการ overclock เนาะ การ overclock เนี่ยคือการปลด limit ของพลังของตัวละครตัวนั้นๆ ซึ่งก่อนที่เราจะทำอย่างนั้นได้เนี่ย เราจะต้องทำการ Soul Contract ก่อน ซึ่งตัวละครที่ได้รับการ overclock ให้นะครับ ก็จะสามารถใช้พลังแบบ unlimit ได้เลยในช่วงหนึ่ง แต่ว่าพอหมดเวลาของ overclock แล้วเนี่ย ตัวละครตัวนั้นก็จะเกิดการ burnout นะครับ หรือว่าหมดพลังเนาะ ก็จะแบบ เหมือนช็อตไปแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ย ซึ่งการ overclock เนี่ย นอกจากการทำให้ soul เก่งขึ้นได้แล้วเนี่ย ยังสามารถ buff ตัวเองได้ด้วยนะ ก็คือถ้าเราทำ soul contract กับตัวละครตัวไหนเนี่ย เราสามารถเอาพลังของ soul คนนั้นเนี่ย มาเพื่อ buff ความสามารถของ Soul Master เองได้นะครับ แต่ก็เหมือนกันเนาะ เมื่อ overclock หมดแล้วเราก็จะ burnout นะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือคอนเซปต์ของโลกเอเดนที่ผมได้พูดไปแล้วในคลิปที่แล้วนั่นเองครับ ซึ่งสิ่งที่เราต้องทำก็คือการค้นหาความหมายและจุดต้นกำเนิดของตัวละคร soul แต่ละตัว เพื่อทำให้ตัวละครตัวนั้นน่ะระลึกถึงความสามารถที่แท้จริงได้ แล้วเมื่อเราถูกอัญเชิญสำเร็จแล้วเนี่ย เมฟิก็จะรอให้เราไปหาอยู่ที่อาร์คเมตาตอนนะครับ ตัดภาพมาที่อาณาจักรโซเลนะครับ ตอนนี้เนี่ยอาณาจักรโซเลกำลังถูก monster บุกรุกบ้านเมืองอยู่นะครับ หลังจากที่ยูเรียได้อัญเชิญเราออกมาแล้วเนี่ย จุด spawn ของเรานะครับก็คือณเมืองเอลนาดเนาะซึ่งก็อยู่ท่ามกลางฝูง monster เลยนะครับยูเรียกับองครักษ์เนี่ยก็เลยต้องลาดตระเวนออกตามหาเรานะครับ ในขณะเดียวกันก็คอยช่วยเหลือประชาชนด้วยเนาะ ซึ่งนี่ก็จะเป็นครั้งแรกที่เราได้ลืมตาขึ้นมาในโลกเอเดนนะครับ
구원자님? 구원자님! 구원자님! 괜찮으신가요? 아, 다행이다. 의식이 돌아오셨군요. 정말 다행이야. 저는 솔레이 왕국의 여왕 유리아예요. 여기는 솔레이 왕국의 엘나스고요.
ท่ามกลางความชุลมุนวุ่นวาย เหล่าองครักษ์นะครับที่ติดตามยูเรียมาก็จะมีโคลเอและโรเซ่ที่มาจาก Order of Sun เนาะแล้วก็ลินซี่ที่เป็นผู้บัญชาการของ Order of Black Hawk นะครับ ซึ่งทั้ง 3 คนเนี่ยก็จะคอยดูแลความปลอดภัยให้กับเราแล้วก็ยูเรียอยู่เสมอ ในระหว่างทางนะครับ เราก็ได้พบกับประชาชนที่กำลังอพยพอยู่กำลังถูก monster ล้อมวงนะครับ ยูเรียก็ได้เข้าไปช่วยโดยใช้พลังของเธอในการสร้างโล่ป้องกันเนาะไม่ให้ monster ย่างกายเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่ผมบอกไปว่ายูเรียเนี่ยให้พลังกับเมฟิในการอัญเชิญผู้กล้ามาค่อนข้างเยอะแล้ว ตอนนี้พลังของยูเรียก็อ่อนแอลงกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับทำให้ตอนนี้มานาของยูเรียไม่เพียงพอสำหรับการกางโล่เอาไว้ได้นะครับ ทำให้ตอนนี้นะครับยูเรียต้องตกที่นั่งลำบากแล้ว เราที่เป็นผู้กล้าฝึกหัดนะครับ ที่เรายังใช้ skill อะไรไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่เลย ก็ได้ลองใช้ skill ครั้งแรกดูในฉากนี้นะครับ
이 빛은 사라졌던 제 권능이...
ก็อย่างที่เห็นเลย ผู้กล้าก็ได้ลองใช้ skill Soul Assistant ในการช่วยเพิ่มพลังให้ยูเลียมีความเสถียรขึ้น แล้วก็กางโล่ต้านพวก monster เอาไว้ได้ในที่สุดนะครับ หลังจากนั้นพวกผู้กล้าก็มุ่งหน้าไปยังอาร์คเมทาตอนเพื่อไปรวมตัวกับเมฟิที่กำลังรออยู่ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะเดินเครื่องอาร์คเมทาตอนอีกครั้งหนึ่ง
그럼 빠르게 방주로 이 동해 요.
ก็ระหว่างทางที่เราไปหา
얼 마 남지 않 았으니 신 중하게.
อาร์คเมทาตอนครับ ก็จะเป็นการเดินไปตาม map ของเมืองเอลนาดเนาะ
구원 자님께 는 주 변의 경계를 부탁 드립니다.
ซึ่งก็จะเป็นการชมความสวยงาม เอ้ย ไม่ใช่สิ ชมความยับเยินของเมืองสภาพเมืองเอลนาดเนาะ ก็เราก็จะเจอพวกตัวละครหรือประชาชนที่โดน monster ทำร้าย
저건
เราก็ต้องไปช่วยนะครับ
아직 대피하지 못한 주민들이군요. 어서 보호해요.
감사합니다, 폐하.
구해주셔서 감사합니다.
เพื่อนๆก็ลองเข้าไปชมบรรยากาศได้เนาะ อันนี้เป็น Mana Stone นะครับซึ่งเป็นเหมือนเป็น
저 기에 거 대 만화석이 있네요.
พลังงานในการ
회수하면
ใช้
방주의 자원으로 쓸 수 있겠 어요.
ขับเคลื่อนของอาร์คเมทาตอนนะครับ อันนี้ก็แบบเหมือนติดเครื่องนะติดเครื่อง อาร์คเมทาตอนรับรู้แล้วครับว่าเราอยู่แถวๆนี้เนาะ ก็เป็นการเดินไปตาม map ครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ
도와주세요, 여왕님, 기사님!
저 주민들이 마지막인 것 같아요. 구조하고 방주를 향해 요.
เหมือนเป็นการสอนให้เราเล่นโหมด Hall of Memory ไปในตัวด้วยเนาะ
고맙습니다. 부디
มันก็จะมีไอเทมให้เราเก็บเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพความ
받아주 세요.
회 복의 셈이군 요.
สามารถของตัวละครเนาะ
부상자를 치 료해요.
ก็จะมีพวกฮีลพวกชุบชีวิตอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ลองเล่นไปตามด่านดูครับ แต่ระหว่างทางนะครับ เราก็จะได้เจอกับวิเวียนนะครับ มาดักรอเราอยู่หน้าอาร์คเมทาตอน ซึ่งผมบอกเลยว่าน้องเนี่ยเป็นคนดีนะ แต่ว่าแค่น้องกำลังเล่นในบทของตัวเองอยู่เนาะ ซึ่งผมจะขอ spoil นิดหน่อย คือน้องอ่ะเป็นหนึ่งในองครักษ์ของยูเลียด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้เธอได้หักหลังอาณาจักรโซเลนะครับ และเป็นคนที่นำเอา monster หลายๆตัวเนี่ยมาสู่เมืองนี้ด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้วิเวียนก็ได้รับรู้แล้วว่าผู้กล้านะถูกอัญเชิญออกมาแล้วนะครับ มันก็ต้องมีการต้อนรับกันสักหน่อย
아, 짜릿하네.
좋아. 어디 그럼 잘나신 구원자님을 부른 너희들이 얼마나 강해졌는지 한번 시험해볼게. 어설프게 굴다가는 뼈도 못 추릴 테니 각오하렴. 어느 틈에 방주의 정령과?
ซึ่งคนที่จะมาช่วยเรานั่นก็คือน้องเมฟิสโตเฟลิสนั่นเองนะครับ
당신인가요?
เนื่องจากเมฟิเนี่ยยังพอมี พลังที่เหลือจาก
구원자님의 안전을 위협하는 자가.
ที่ยูเลียให้มาประมาณหนึ่ง
타겟 설정.
ซึ่งเพียงพอสำหรับการยิง ulti สักรอบหนึ่งนะครับ
아직 미계약 상황이므로 방주에 저장된 마나를 사용합니다.
น้องก็มา ช่วยเคลียร์มอนของวิเวียนให้นะครับ
방해되는 정령을 치워버리도록 하죠. 방주의 창 기동. 시스템 all green. 적을 박멸합니다.
ก็ทำให้ตอนนี้วิเวียนก็เหลืออยู่คนเดียวเนาะ จึงทำให้ครั้งนี้วิเวียนต้องขอถอยทัพกลับไปก่อนนะครับ และเราจะได้กลับมาเจอกันใหม่ในภายภาคหน้านะครับ หลังจากที่จบเรื่องนะครับ ผู้กล้าและคนอื่นๆก็ไปหาเมฟิที่อาร์คเมตาตอนอย่างปลอดภัยกันทุกคนเนาะ เมฟิก็ต้อนรับอย่างดีนะครับ แล้วก็ขอทำพันธสัญญากับเราด้วย เพราะว่าเมฟิเนี่ยได้ตัดสินใจในการทำภารกิจใหม่
부 디 저와의 계약 을
นั่นก็คือ
끝마쳐 주시겠어요?
การปกป้องเราให้ช่วยโลกใบนี้จนถึงที่สุดให้ได้นะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นการทำพันธสัญญากันครั้งแรกของผู้กล้านะครับ
기쁩 니다. 아주 오래전부터 이 순간을 기다려온 것 같은 기분이 듭니다. 태고부터 이어져온 맹약에 따라 이제 나 메피스토펠레스는 그대에게 속하리라. 영원 불멸의 영혼으로 구원자님을 지키겠습니다. 정령 계약 완료.
หลังจากที่เราทำพันธสัญญากับเมฟิได้นะครับ เมฟิก็จะได้รับพลังของโซลมาสเตอร์เนาะทำให้ตัวของเธอเนี่ยแข็งแกร่งขึ้น แล้วเราก็ได้รับ message นะครับจากดร.ฟอสในฐานข้อมูลของโอเปอเรเตอร์ของเมฟินะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะต้องทำในฐานะผู้กล้าที่จะมาช่วยโลกเอเดนนะครับ แล้วในระหว่างที่พวกเรากำลังคุยกันนั้นเนี่ย
폐하,
เมฟิก็ได้ ตรวจจับพลังเวทแปลกๆบนท้องฟ้าได้
저기 화면에.
มันคือตัวอะไรกันนะ คุ้นๆจัง ออกมาจากเกตด้วย เฮ้ย ใครเนี่ย โอ้โห หน้าคุ้นๆเลย
흑기사가 50년 만에 다시 나타났군요.
또다시 에덴을 엉망으로 만들 생각인 건가?
거짓된 주인이 나타났는가?
ก็จาก cutscene ที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับ เราก็จะเห็นตัวละครอยู่ 2 ตัวเนาะนั่นก็คือลิลิธกับอดัมนะครับ ซึ่งเอาจริงแล้วเนี่ย ตัวละครทั้ง 2 ตัวเนี้ยมันจะยังไม่ บอกรายละเอียดในตอนนี้นะครับ แต่ว่าผม spoil เล็กๆนะครับ ก็คือลิลิธเนี่ยเป็นตัวละครโอเปอเรเตอร์1ตัวเนาะเหมือนเมฟิเลย แต่ว่า อาจจะไม่ได้อยู่ฝั่งเดียวกับเรานะครับ แล้วก็อดัมเนี่ยเราจะรู้จักกันในนามของ Dark Knight นะครับ ซึ่งตัวละครทั้ง2ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวร้ายในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็เป็นฝั่งที่วิเวียนเนี่ยไปเข้าร่วมด้วยเนาะ ส่วนรายละเอียดของฝั่งนี้เนี่ยเราจะได้พูดคุยกันต่อใน EP ต่อๆไปนะครับ แต่ว่าในตอนนี้นะครับ ทางฝั่งเราจะต้องรีบมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวงแห่งใหม่ของอาณาจักรโซเลแล้ว นั่นก็คือเมืองอาร์เคไนนั่นเอง เพราะว่าทางเมืองนั้นเนี่ยเริ่มมี monster บุกเข้ามาเยอะมากขึ้นแล้วนะครับ ซึ่งทางที่เราจะไปที่เมืองอาร์เคไนอย่างเร็วที่สุดนั่นก็คือ การไปโดยยานอาร์คเมตาตอนนั่นเองครับ ซึ่งเนื้อเรื่องของตอนนี้นะครับ ก็ได้ตัดจบเอาไว้ที่ตรงนี้ ส่วนตอนต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นนั้นก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเนื้อเรื่อง Main Story ตอน Prelude ของเราในคลิปนี้นะครับ ก็จริงๆแล้วสำหรับเนื้อหาก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ เพราะว่า มันยังเป็นเหมือน Prelude อยู่เนาะแล้วก็จำนวนตอนของ ตอนนี้มันก็ มีไม่เยอะด้วยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวก cutscene เนาะถ้าเพื่อนๆมีความเข้าใจมากขึ้นก็ผมก็ดีใจนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ใต้คลิปนะครับ สำหรับคอนเทนต์ในคลิปนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้น ก็ อย่าลืมติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
네. 어떻게 받아들이실지는 모르겠지만 저는 구원자님께 이 아케나인의 영주직을 제안드리고자 해요.